เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับเดี๋ยวผมมาชี้เป้าบ้านสวยบรรยากาศดีพื้นที่กว้างขวาง ให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ เป็นบ้านเดี่ยวครับ ทรงโมเดิร์นบนพื้นที่ 145 ตารางวาครับพื้นที่เยอะมาก ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำครับ ห้องโถงกว้างๆ ห้องครัวมีให้ครบนะครับ มีครบทุกห้องพื้นที่เหลือรอบบ้านครับ 145 ตารางวาครับทำสนามหญ้าเรียบร้อย มีที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ผลไม้จัดสวนหย่อมกันได้ บ้านสวยๆนะครับ พร้อมอยู่ได้เลย ไฟฟ้าประปาครบ มีระเบียงด้านหน้าไปนั่งเล่นรับลมชมวิวได้สบายๆ ไม่เปลี่ยวครับ ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าใกล้โรงเรียน พร้อมอยู่ได้เลยครับ พื้นที่ก็เยอะ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าไว้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย แปลงนี้อยู่หนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองไปดูสถานที่จริงกันได้ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ